สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญญาภา คงทอง เลขที่ 18 ชั้นม.6/2 วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2560 มาตรา 14 มาตรานี้กล่าวว่าผู้ใดนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จที่อาจทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน ความมั่นคงของประเทศ หรือทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนก จะถือว่ามีความผิด โทษคือจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตัวอย่างเช่นมีคนโพสต์ข่าวปลอมในโซเชียลว่าธนาคารกำลังจะล้มละลาย ทำให้ประชาชนจำนวนมากรีบไปถอนเงินจนเกิดความโกลาหลและความเสียหาย กรณีนี้ถือว่าเข้าข่ายความผิดมาตรา 14 มาตรานี้จัดทำขึ้นเพื่อป้องกันการเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือข่าวปลอม ซึ่งอาจสร้างผลกระทบร้ายแรงต่อสังคม เพราะโลกออนไลน์มีการแชร์ข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว หากเราไม่ตรวจสอบก่อนเผยแพร่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด ก่อให้เกิดความเสียหายต่อคนอื่นหรือประเทศได้ ดังนั้นผู้ใช้สื่อออนไลน์ทุกคนควรมีความรับผิดชอบ ตรวจสอบแหล่งที่มาก่อนเชื่อหรือแชร์ ขอบคุณค่ะ